สวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักฮักแพงที่ขึ้นเอาคิดถึงสู่หม่องสู่บ่อนสู่กำสู่ฝ่าย ทั้งใต้ทั้งเหนือทั้งตะเวนตกตะเวนออกไกลๆเนาะครับมื้อนี้ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ SBM Studio นะครับหรือว่าสิเป็นทางช่องทีวีมือถือบ่าวอีสาน SBM Studio นะครับ ก็ สิพาพี่น้องเฮามา สู่รายการมูลมังอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง พาพี่น้องเฮามาฟังแคนนะครับฟังแคนฟังเสียงดนตรีเพิ่นเอิ้นว่า ศูนย์รวมมรดกมูลมังอีสานกองอาญะนี่เนาะพี่น้องครับผมเป็นห้องบันทึกเสียงนะครับมีดนตรีมีพิณมีแคนมีโหวดโปงลางดนตรีต่างๆสิรวมอยู่นี่นะครับมื้อนี้ก็จะได้นำพาพี่น้องเฮามา ฟังเสียงแคนคือเก่าเนาะพี่น้องเพราะว่า เขตที่ผ่านมานะเฮาเป่า ทั้ง แคนไล่สอยหรือว่าไล่ทั้งลำก่อนทั้งตัดเนาะพี่น้องมื้อนี้สิพายาวในทางรองเพิ่นเอิ้นว่าทางรองทางยาวนะครับ แคนนี่เป็นดนตรีอีสานบ้านเฮา แล้วก็ผู้ใดเพิ่นเอิ้นว่าผู้ใดมีแคนน่ะคือคนไม่ขาดแคลน <laughs> นะพี่น้องคนไม่ขาดแคลนคือบ่าวอีสานนี่ล่ะเนาะครับคนไม่ขาดแคลนคนมักม่วนคน มักสร้างสรรค์เพิ่นเอิ้นว่าสร้างสรรค์นะพี่น้องแคนนี่เป็นแคน คีย์ F minor นะครับ F minor แคนดวงหนึ่งก็สิมีอยู่6คีย์6เสียงเนาะครับ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าแคน F minor ถ้าเป็นคีย์สากลถ้าเป็นแคนถ้าเพิ่นเอิ้นตามภาษาแคนมันก็สิว่าแคน 10นะครับแคน10แคน10พี่น้อง แคน10นี่เพิ่นสิแทกเอานิ้วโป้งแทกตั้งแต่หูแพ้ว1 2 3 4 5หยังไล่ขึ้นมาจนฮอด9โป้10โป้หยังก็ว่าไปเนาะเป็นแคน ถ้าเอิ้นภาษาแคนก็แคน10ถ้าเอิ้นเป็นภาษาสากลเฮาก็ คีย์ G คีย์ F minor นะครับ F minor นี่คือ F minor นะครับ พี่น้องเฮาผู้ใดสนมกสนใจเนาะ มักอยากเป็นหมอแคนนั่นก็ พี่น้องเฮามาเตรียมเข้ามาฟังเนาะ ว่าแคนนี่เป่าแคนนี่เป่าจังใด เป่าลายใดแน่เฮ็ดจังใดเสียงนิ้วนี่มือเฮาเฮ็ดจังใดคู่มันอยู่ไสเนาะครับเพิ่นเอิ้นว่า เรียนแคนนี่พี่น้องเฮาถ้าสนใจอยากจะมาเรียนก็ได้นะครับเนาะเฮาก็เปิดรับสอนอยู่ แต่ว่าคันเฮามาเรียนมาโดยตัวจริงนี่ก็สิเป็นเร็วเพิ่นเอิ้นว่า ทางผู้ขาเนี่ยเรียนทั้งเรียนสูตรลัดเพิ่นเอิ้นสูตรลัดเนาะพี่น้องสูตรลัดคือสูตรภาคปฏิบัติ เฮาบ่ได้เรียนแบบเฮาบ่ได้สอนแบบอย่างเพิ่นเอิ้นว่าวิชาการถ้าเป็นวิชาการนี่จะเริ่มตั้งแต่ โน้ตขะเบ็ด โน้ตขาวโน้ตดำแล้วก็พวก หยังมันเป็นโน้ตสากลเนาะโดเรมีฟาซอลลาทีโดอิหยังแต่ว่าบ่าวอีสานนี่สิสอนทางลัดเนาะพี่น้องสอนทางลัดสอนทางลัดเพิ่นว่าสิเป็นเร็วว่าเฮาเอาภาคปฏิบัติมาว่ากัน แล้วก็เสียงโน้ตนี่เฮาบ่ต้องไปว่าโดเรมีฟาซอลลาตาดาดาดาตาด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 า <laughs> เสียงว่าเอาเนาะพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นแคน F minor เนาะสุดก่อนนี่เป่าเป็นทั้งไล่ทั้งไล่ทั้งสั่นทั้งโอละนอนี่เพิ่นเป่าลายนี่นะพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าเป่าทั้งสอยทั้งตัดทั้งโอละนออย่างนี้ทั้งเพิ่นลำก่อนเพิ่นเอิ้นว่าแคนลำก่อนนะครับ แต่ว่ามื้อนี้สิมาสาธิตทางรองทางยาวเพิ่นเอิ้นทางยาว เพราะคนว่าเป่าแคนทางยาวมันสิยากหยังข้อยเป่าเป็น <laughs> เพิ่นเอิ้นว่า คนมักสิสอตอแหลเนาะเป่าแบบนั้นเนาะพี่น้อง อันนี้เฮาเป่าแคนทั้งลายลายรองลายยาวเพิ่นลายรองลายยาวเป็นในคีย์ F minor นะครับ F minor เฮาก็มายึดถือยึดหลักคำว่าบันไดเสียง ถ้าเป่าเป็นลายใหญ่คือลูกโป้นี่เนาะพี่น้องลูกโป้นี่ลูกโป้ขวานี่สิเป็นลูกโดลูกโดลูกเพิ่นเอิ้นว่าลูกบันไดเสียงลูกจั่งมันเนาะ ลูกจั่งบันไดเสียงคำว่าแท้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 นี่มันจะมีลูกโดเพิ่นเอามาเป็นลูกโดเนาะพี่น้อง นี่ลูกโด ก็จะมีคู่เพิ่นก็อยู่นิ้วกลางเนี่ยทางขวานิ้วกลาง นี่คือคู่บาดนี้ทางซ้ายก็สินิ้วกลางคือกันพี่น้อง นี่3 2 3ลูก4บัด4กะทั้งนิ้วนางเฮา นิ้วนางมันสิอยู่นี้นะครับนิ้วนาง นี่ซ้ำนี่ก็สิเป็นละได้นี่เป่าได้วงเราก็สิได้ลัดธงเนี่ย มีกลองมันยังขึ้นโอ้ฟ้อนกุบเทียบเลยพี่น้อง บาดนี้ทั้งนิ้วก้อย นิ้วก้อยหู้นี่เพิ่นเอิ้นว่าลูกจั่งเนาะ ลูกจั่งคือเป็นเพิ่นเอิ้นว่าลูกเสพลูกแอมลูกจั่ง เนี่ย อันนี้ก็คู่เพิ่นเป็นลูกแอมแล้วก็นิ้วนางเนาะ นี่เป็นคู่แต่ว่า คันเฮาเฮียนใหม่หรือว่าผู้เพิ่นบ่เนี่ยเพิ่นก็สิปิดหูนี่เนาะพี่น้องปิดสองหูถ้าเป็นลายใหญ่เพิ่นปิดสองหูเพื่อความถนัดของ เวลาเฮาการเฮาไหลเนาะ คันผู้อันนั้นเลยก็ควรสิปิดหูเพราะว่ามันเป็นลูกแอมลูกเสพนะพี่น้อง บาดนี้หมอแคนในส่วนมากเพิ่นสิหยิกขี้สูดปั๊บเลยตัว <laughs> ยิกขี้สูดมันสิวากบ่ได้บ่าวอีสานต้องเอานี่มาปิดเอานะพี่น้องปิดปั๊บมันสิง่าย อันนี้คือเว้าพื้นว่าผู้บ่ถนัดแต่ว่าผู้ขาเนี่ยถ้าเป่าเรียกก็เฮาก็บ่ต้องไปติดหยังก็ได้เฮา อาศัยเวลาเฮาอวยลายมันสิง่ายเนาะครับแต่เพื่อบ่ให้มันเป็นความเพี้ยนเฮาก็ต้องปิดไว้เฮาก็ปิดไว้แบบนี้ พี่น้องสติกเกอร์ปิดไว้เลย เป็นกาวแก้วได้เนาะนี่ปิดไว้ มันจะเป็นลูกเสพนะครับลูกเสพลูกงานเพิ่นเอาลูกเสพอันนี้ลูกแอม ลูกคู่ นี่ครับแล้วก็ ทางซ้ายเฮาก็ตัวนี้ใส่ นะครับ ขวากับตัวนี้ใส่มันก็เป็นคู่ของเพิ่นเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มแล้วนี่ ลงคอร์ดเป็นกลุ่มของ เสียงเต็มเสียงเต็มเป็นกลุ่มคอร์ดเสียงเต็มก็ลงนิ้วโป้งนะครับโป้งนิ้วโป้งขวา บาดนี้ ลูก แต่แดแต่แดแต่แด ที่อยู่นี่ก็เป็นคู่กันนะครับ นิ้วโป้งซ้ายกับนิ้วชี้ขวา นี่คือกลุ่มคอร์ดเขาก็เก็บเข้าเบิดแล้วบาดทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหยังกลับเข้าไปมันจะเป็นกลุ่ม แล่นแตนแล่นแตนแล่นแตนเนี่ยง่ายๆนะพี่น้อง แล่นแตนแล่นแตนแล่นแตนคู่กัน นี่มันเป็นกลุ่มคอร์ด F minor บาดนี้สิไล่ให้พี่น้องเขาได้ฟังกันเป็นไล่ แค่ไล่ลองพื้นฐานเพิ่นไล่ลองพื้นฐานนะพี่น้องผู้ใดเป่าไล่ลองก็ต้องเป่าแนวนี้แต่ว่า ไล่แคนนี่ก็สิบ่คือกันแต่ละหมอเนาะครับเนาะแต่ละหมอแคน เพิ่นเอิ้นว่าเอกลักษณ์ของแต่ละบุคคลเนาะบัดนี้ลูกเล่นลูก สลับสับเปลี่ยนหยังมันสิเพิ่นเอิ้นว่าขึ้นอยู่ใน ไอเดียไผมันเนาะครับไอเดียหรือว่าการเป่านี่มันสิออกมาจากเพิ่นเอิ้นว่า ใจพาไปนะพี่น้องแล้วก็เป่าตามลายเป็นลายพื้นฐานแล้วเฮาก็เกี่ยวไปกันมาตามลูกเล่นนี่เพิ่นสิว่ามาของไผของเพิ่นเนาะลองฟังเบิ่งเนาะพี่น้องลางคน เป่าแคนนี่สิบ่คือกันลางคนลายขึ้นจวดนี่ลางคนก็สิขึ้นใหญ่ขึ้นเป็นกลุ่มใหญ่คอร์ดใหญ่แล้วไล่ขึ้นไป ลางคนก็ไล่แต่น้อยลงมาคือผู้ขาส่วนมากผู้สาสิไล่แต่ยอดย่างเกี่ยวลงมา <laughs> เป็นจั่งใดนะเอาฟังไล่ขึ้นไปเนาะไล่ใหญ่ขึ้นไปหาหน่อย อันนี้เพิ่นเอิ้นว่า ไล่ใหญ่ขึ้นไปหาน้อยไปหากลางหาน้อยแล้วก็ไล่ลงมานี่เพิ่นลางคนก็ขึ้นจังซี่ ลางคนก็ขึ้นแบบนี้เพิ่นเอิ้นเกี่ยวยอดย่างลงมาเนาะพี่น้องฟังเบิ่งครับ เพิ่นเอิ้นว่าลายลองเนาะพี่น้องลายลองลองทั้งใหญ่ ทั้งยาวใหญ่เพิ่นเอิ้น <laughs> พี่น้องจะไปคิดเล็กก็แล้วกันเนาะยาวใหญ่คือลองใหญ่ยาวใหญ่ทั้งเป่าทั้งใหญ่ทั้ง เป็นคีย์เป็น F minor นะครับ F minor นี่เพิ่นเอิ้นว่าลายแคนพื้นฐาน แต่ว่าการเป่าลูกลิ้นลูกชนลูกหล่อลูกชนนี่ ของแต่ละคนก็จะบ่คือกันนะพี่น้องเป็นไปตาม ไอเดีย IQ ไอเดีย <laughs> ของแต่ละคนเนาะเพิ่นว่า เอกลักษณ์ของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันเนาะพี่น้อง ในบ้านนี้ก็จะเฮาก็จะมาเป่าเป็นลายน้อยมันลายทั้งรองน้อยรองน้อยคือถ้าเป็นลำก็จะเป็นลำลองอุบลลำลองขอนแก่นลำลองกาฬสินธุ์ลำลองสารคามนะครับ ส่วนมากลำลองสารคามมันสิเป่าเป็นทางใหญ่ถ้าผู้ใดเสียงใหญ่ เฮ้ยนี่สิเป่าเป็นทางใหญ่เนาะแต่ว่าสารคามทางน้อยก็คล้ายๆพวกเขาลำเดินกาฬสินธุ์ลำหยังเนี่ยครับเป่าเป็นลายน้อยนะครับเอาบัดนี้ให้ฟังลายรองทั้งน้อยรองหลอรองยาวน้อยเพิ่นว่าทั้งยาวน้อย <laughs> ฟังมึงพี่น้อง ก็บัดนี้ก็เฮาก็จะมาเปลี่ยน นิ้วนางนี่นะครับนิ้วนางนี่ มันสิยับมานี่บัดแต่ว่าลูกเสพนี่อันเก่าลูกเสพนี่อันเก่าเด้อพี่น้องติดไว้คือเก่า แต่ว่าลูกคู่ของลูกเสพนี่มาเป็นนิ้วนี่นิ้วนางนะครับ อันนี้ก็ยังใส่ลูกเก่าอยู่เนี่ย นี่บ่นี้หลักนี่ตัวเก่านี่ลูกเก่าลูกถ้า ลูกซ่อนนะถ้าเป็นโดเรมีจะเป็นลูกซ่อนเนาะ ซ่อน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  ลูกโดนิ้วซี่ทั้งนี้เนาะนี่คือเสียงคือเป็น เป็นทางหน่อยทางหน่อยนะพี่น้อง นี่กลุ่มของเพิ่น นี่เพิ่นเอิ้นลายลองน้อยเนาะ ลองน้อยลำอุบลก็ว่าได้เนาะ เร็วบัดนี้ อิหยังประมาณนี้ <laughs> ฟ้าเอ้ยฟ้าฮ้อง เพิ่นเอามาลายทั้งรองนะครับ แคนเนี่ยมันสิเป่าได้หลายสังวาสได้หลายทำนองได้หลายสำเนียงเพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าก็เพิ่นเอิ้นคือจังว่าเนาะพี่น้องหมอแคนแต่ละหมอนี่ก็บ่คือกันเพิ่นเอิ้นว่า เรียนมีครูจีปูมีวาดเนาะแต่ละคนเรียนมาครูเพิ่นก็บ่คือกันเป่าทั้งยาวทั้งใหญ่ทั้งน้อยคือกันเป่าคือกันอยู่แต่ว่า ลายเดินไล่ไปไล่มาเนี่ยบ่คือกันเนาะครับ ฉะนั้นแล้วเพิ่นจะเอิ้นว่าอันนี้เฮาก็เป็นเพิ่นเอิ้นว่าเป็นเอกลักษณ์ของไผมันเนาะถ้าสมมุติว่า บรรดา นักหมอทั้งหลายอยากเรียนเนาะพี่น้องก็เชิญมาสัมผัสได้เนาะบ่าวอีสานนี่ก็สิสอนให้เพิ่นเอิ้นว่าสอนสูตรลัดเนาะพี่น้องสูตรลัดคือสูตรภาคปฏิบัติไปเลยนี่สิเป็นเร็วนะครับ บ่มีคำว่าสิบ่เป็นเนาะพี่น้องคันเฮาใจหนึ่งใจมัก สองพรสวรรค์สามพยายามนี่เป็นแน่นอน <laughs> เนาะ บ่เป็นแล้วบางทีทักปอกมือใส่กันเลยนี่ <laughs> เนาะพี่น้องเป่าใส่กันเนาะ อันนี้เพิ่นว่า เป็นลายทั้งรองแต่ว่าการเป่าแคนมันก็สิมีหลายลายเป่าเป็นเพลง เป่าเป็นเพลงเป่าเป็นลายใส่ดนตรีหยังนี่ก็ มันสิประกอบเข้ามันก็สิถ้าเฮาเป็นแล้วก็จะบ่ยากเนาะพี่น้องสมมุติว่าเป็นลายเพลง <laughs> ออกยาวอาดลาดด้วยเนาะบัดนี้พี่น้องครับอันนี้เพิ่นว่าเป็นแคน ลายน้อยเนาะเป่าได้หลายทางพี่น้องเป่าหลายๆหลายอย่างหลายแบบเนาะบ่ว่าสิเป็น ทางเตยทางลำเพลินทางลำพรสวรรค์ลำตังหวายลำผู้ไทย มันหลายลายแต่ว่าพี่น้องเฮาก็คอยติดตามไปมื้อละลายละใดไปเนาะพี่น้องเนาะมาพ้อกันเพื่อเพิ่นว่า รักน้อยๆแต่ให้รักนานๆ <laughs> เนาะพี่น้องติดตามคู่มือคู่ช็อตก็แล้วกันเนาะจังได๋ก็ฝากพี่น้องเอาไว้ในก็แล้วกันเนาะสำหรับผู้ที่เพิ่น มักม่วน มักอยากฟังดนตรีอยากฟังเสียงแคนเสียงพิณเสียงโป่งลางเสียง หยังกับกองอัญญะอยู่ในนี่ล่ะ SBM Studio นี่นะพี่น้องเป็นศูนย์รวมมรดกมนต์มังอีสานบ้านเฮานะครับ แคนเป็นดนตรีชิ้นเอกของอีสานบ้านเฮาว่าสิเป็นแคนเป็นซุ่งเป็นพิณ เป็นโหวดเป็นโปงลางนะพี่น้องเฮาก็มาซอยกันสืบสานจรรโลงไว้เนาะให้นานแสนนานเพื่อลูกเพื่อหลานไปเพราะว่ามันเป็น เสียงสวรรค์เพิ่นเอิ้นว่าเสียงจากสวรรค์พี่น้องเสียงแคนเนาะเป่าขึ้นยามใดก็ม่วนยามนั้นเพิ่นว่าเนาะพี่น้องอ่ะจังได๋ก็ฝากไว้ในก็แล้วกันเนาะพี่น้องเฮาทางช่อง YouTube บ่าวอีสาน SBM Studio TV มือถือหรือว่าจะเป็นทาง Facebook นะครับบ่าวอีสาน SBM Studio พ้อกันเนาะพี่น้องตามเพิ่นเอิ้นว่า พ้อกันตามสไตล์ว่าซั่นว่า <laughs> รายการเฮาก็รายการมรดกมนต์มังอีสาน ช่วงนี้บ่ค่อยได้ไลฟ์สดปานใดเนาะพี่น้อง อันนี้จะเป็นคลิปวิดีโอที่เฮาเฮ็ดไว้เป็นคลิป เป็นคลิป เป็นเทป เป็นเทปไว้เนาะ เพราะว่าถ้าเฮาสิจัดรายการไลฟ์สดอีหลีก็มันต้องมีเตรียม เพราะว่าช่วงนี้บ่าวอีสานยังบ่ทันพร้อมปานใด เพราะว่าเฮาเฮ็ดห้องใหม่เนาะพี่น้อง เฮ็ดห้องใหม่ยังบ่ทันเรียบร้อย ยังต้องเตรียมฟืนเตรียมไฟ สปอตลงสปอตไลท์อิหยังก็ว่าไปเนาะ แล้วก็พวกกล้องพวกไมค์อิหยังก็มีแน่ล่ะ แต่ว่าก็ยังบ่ทันพร้อมครับ เพราะว่าบ่าวอีสานมันได้ทำการย้ายห้อง เพิ่นเอิ้นว่าย้ายห้อง ย้ายเฮือน ยกเฮือนขึ้น <laughs> เพราะว่าห้องเก่าเฮามันฝนตกมาแล้วมันน้ำมันท่วมเนาะพี่น้อง เฮาต้องปรับปรุง ช่วงนี้เป็นช่วงปรับปรุงอยู่ จะใดก็ขอโทษขออภัยแฟนรายการเฮา หรือว่าทางเหล่าศิลปินบางคนเพิ่นก็ว่า โอ้ยเนาะ จั่งใดอยากมาอัดนั่นอัดนี่ก็ช่วงนี้ก็พออัดได้เนาะพี่น้อง จั่งใดก็คันเฮา เพิ่นอาจมีความใจรักภักดี มีความพยายามเนาะพี่น้องเนาะ ก็พี่น้องเฮาก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาก็แล้วกัน ผู้ใดอยากร้องอยากลำ หรือว่าอยากเฮ็ดสปอตโฆษณา อยากเฮ็ดรายการ อยากเฮ็ดหยังก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าอยากเฮียนแคนก็สอบถามกันมา เฮียนแคนก็ค่าครูค่าบาค่าสอนก็บ่แพงนะพี่น้อง เป็นกันเองเนาะครับ จั่งใดก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามา แล้วก็ขอฝากพี่น้องเฮาไว้ทุกๆ ท่าน ทุกๆ หม่อง ทุกๆ บ่อนก็แล้วกัน แฟน FC แฟนเฟซ แฟนยูทูบ หยังก็ว่าไป <laughs> เนาะ ฝากเนาะพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม ให้ได้คะแนนนำเพิ่นหลายๆ เนี่ยเนาะพี่น้อง เพื่อปากเพื่อท้องพุ้นนะ <laughs> แล้วก็ขออวยพรให้แฟนเพลงเฮาทุกๆ ท่าน ทุกๆ หม่อง ทุกๆ บ่อนที่กำลังติดตามรับชมบ่าวอีสาน ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน แล้วก็ให้ร่ำๆ รวยๆ กัน ให้มีโชคมีลาภ ให้ถืกรางวัลที่ 1 <laughs> เนาะพี่น้องครับผม อ่ะ จั่งใดก็ฝากไว้ในกันละกันทางช่องยูทูบบ่าวอีสาน SBM Studio นะครับ พ้อกันมื้อละไลฟ์สองไลฟ์เพิ่นว่าเนาะ ในการแนะนำเป่าแคนให้พี่น้องเฮาได้ฟังกันเนาะ เพราะว่าผู้ข้าเองนี่เพิ่นคนมักม่วนเนาะพี่น้อง เป็นหมอแคนมาตั้งแต่อยู่โรงเรียน ป.1 ป.2 เป็นหมอแคนมา แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ศิษย์สอนให้ปานใด จั่งว่าช่วงนี้มา สิมาเปิดการสอนให้พี่น้องเฮา ให้พวกลูกหลานเหล่าบรรดาที่เพิ่นอยากเป็นอาจารย์ อยากเป็นหมอแคนนี่เนาะ เฮาก็เลยเปิดสอน ทำการเปิดสอนให้พี่น้องเฮาได้เป็นกันเนาะครับ จั่งสืบสานไว้ ฉะนั้นแล้วก็ขอฝากทางช่องยูทูบ ช่องเฟซบุ๊กไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเฮาเนาะ กดไลค์กดแชร์นี่ก็แล้วกันครับ ขอบพระคุณหลายๆ สำหรับเทปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน จั่งพ้อกันในไลฟ์ต่อไป ในโอกาสต่อไปครับ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ